สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับใคร คลิปนี้เหมาะกับคนที่ลงทะเบียนเปิดโค้ดกับ Unilever Life ไปแล้วนะคะ ท่านถึงค่อยมาดู หรือสำหรับคนที่อยากลองเริ่มทำนะคะ ไม่ว่าจะเปิดโค้ดหรือยังไม่เปิดโค้ดแต่เคยได้ยินเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับแพลตฟอร์มธุรกิจของเราไปแล้ว ถ้าท่านมาฟังคลิปนี้ แล้วท่านยังไม่เคยฟังว่าแพลตฟอร์มเราเป็นยังไงย้อนกลับไปฟังแพลตฟอร์มและวิธีการรับเงินจากธุรกิจเราก่อน ใครที่ผ่านการฟังเรียบร้อย อาจจะยังรู้สึกว่าเอาละพร้อมจะเริ่มแล้วเนี่ยไม่ฟังก็ได้นะคะคลิปนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากเตรียมพร้อมแบบ 100% หรือยังรู้สึกแบบยังกลัวยังไม่กล้าไม่เคยทำอ่ะจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะ ท่านก็มาถูกคลิปแล้วจะขอเวลาไม่นานนะคะ จะเล่าเรื่องราวบางเรื่องให้ท่านฟัง ก็ต้องบอกว่า Unilever Life ของเรานะคะ มีแพลตฟอร์มในการจ่ายผลตอบแทน และการสร้างองค์กรธุรกิจที่มีรากฐานดั้งเดิมมาจากธุรกิจที่หลายคนเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย บางคนบอกเครือนี้มันทันจะขายแล้วนะคะอยากกลับบ้านแล้วนะคะโอ้มันเป็นธุรกิจ MLM เหรอมันหลอกมึงมึงหลอกมาอะไรแบบนี้ ก็เลยจะเรียนว่าอย่างนี้ค่ะ ธุรกิจนี้เนี่ยนะคะ มีรากฐานมาจากธุรกิจแบบนั้นก็จริง แต่ถามว่าธุรกิจแบบนั้นเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยจะชอบนะคะ หรือถึงแม้กระทั่งว่าออกจะเกลียดด้วยซ้ำที่เรียกว่าแขยงเลยก็ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะเล่าเรื่อง orientation ปฐมนิเทศให้ฟังเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าถ้าธุรกิจนี้ไม่ดีจริงนะคะ เป็นธุรกิจหลอกหลอกลวงลวงไม่มีอนาคตจริงเนี่ย บริษัทอย่าง Unilever ก็คงไม่ก้าวเข้ามาทำตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะเรียนเป็นเหตุผลแรกให้ท่านสบายใจไว้ ทีนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าในธุรกิจแบบนี้เนี่ย ท่านมักจะพบเจอคนที่ก้าวเข้ามาทำธุรกิจที่เรียกว่าเครือข่าย MLM ขายตรง แล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ 80% ของคนเหล่านั้นนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อีก 20% ก็มีนะคะที่ประสบความสำเร็จ แต่ถามว่าคนฝั่งไหนเยอะกว่า คนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่ามากๆเลยเมื่อท่านเริ่มทำ Unilever Life นะคะ พอท่านเริ่มเล่าเรื่องของแผนรายได้ บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันก็เป็นไอ้พวกแบบบอกต่อเครือข่าย MLM หรือเปล่านะคะ ก็ต้องเรียนว่าเป็นค่ะ เป็นรากฐานมาจากตรงนั้น แต่อย่างนี้ค่ะ เราต้องเข้าใจว่าธุรกิจนี้ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนไปตั้งมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าในชีวิตจริงเวลาท่านไปทำธุรกิจนะคะ หรือท่านเนี่ยไปเปิดโอกาสผู้คน ท่านอาจจะเจอคำถาม หรือเจอทัศนคติของคนบางคนที่รู้สึกไม่ค่อยเปิดรับ หรือเขาเองมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดี เคยเจอคนที่ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวชนิดที่ล้มดัง ๆ มาก่อนนะคะ ก็เลยอยากจะฝากหลักการให้พิจารณาทั้งหมดเนี่ย3 ข้อ แน่นอนค่ะเราจะบอกว่าทำไมคนบางคนถึงประสบความสำเร็จ และทำไมคนบางคนถึงไม่ประสบความสำเร็จ แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะว่าคนประสบความสำเร็จจะต้องทำอย่างไรขอเป็นคลิปถัดไปคือ how to start ในธุรกิจนี้ แต่สำหรับคลิปนี้เรามาเข้าใจกันค่ะว่าคน 80% ที่เคยผ่านธุรกิจลักษณะนี้มา แล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเกิดอยู่จากเหตุผลเพียงแค่ 3 ข้อนี้เท่านั้นไม่มีเกินนี้แล้วนะคะ ไม่มีเกินนี้จริง ๆนะคะเรามาดูกันข้อแรกคือ คนพวกนี้ไม่ รู้จริงนะคะ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะว่า เอ้ยไอ้พวกธุรกิจอย่างเงี้ยมันชอบจะไปเรียนเยอะๆเรียนล้างสมองล้างสมองอะไรเงี้ยนะคะนกก็จะบอกว่าถ้าสมองเราไม่สะอาดไปล้างกันเถอะค่ะ มันจะได้สะอาดพูดเล่นนะคะ แต่ก็จะบอกว่าพูดเล่นก็เหมือนพูดจริงนะคะทำธุรกิจเนี่ยลองคิดดีๆนะคะ สมมุติเราเป็นพนักงานมาทั้งชีวิตเลย เราไม่เคยทำธุรกิจอะไรเลยเนี่ย เราจะต้องทำธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะใช้แนวคิด ความคิดแบบการเป็นพนักงานนั้นน่ะมาใช้ทำธุรกิจเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ถึงตกม้าตายตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือไม่ชอบเรียนในพวกนี้มันชอบชวนไปเรียนไม่ชอบ ก็เลยเจอคนไม่รู้จริงเยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครเกิดทันยุคนกเขาเรียกว่าเถ้าแก่เอ็มร้อยรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาบอก คนพวกนี้ชอบพูดว่าอะไร ไม่ต้องมาสอนพี่เลย พี่รู้ไอ้ที่น้องมาชวนเนี่ยนะโอ๊ยง่ายมากขายใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวพี่จะสอนให้เข้าใจ มันก็ต้องทำยอดไหม ธุรกิจไหนในโลกไม่ต้องทำยอด ทำยอดทุกธุรกิจละค่ะ ต้องชวนคนไหม มีธุรกิจไหนท่านทำคนเดียวแล้วมีรายได้เป็นหมื่นหมื่นล้านไหมคะ ก็ไม่มีค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ Unilever Life ท่านจะทำ ท่านก็ต้องมีคนมียอด แต่มันไม่ใช่แค่นั้น แต่จะบอกว่าการเรียนรู้ให้ธุรกิจนี้ทำเราสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ยาก แต่มีคำพูดคำหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงอย่างมากเลยนะคะ ธุรกิจนี้เนี่ยเหมือนเส้นผมบังภูเขา จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ง่ายขนาดที่คนเนี่ยไม่ต้องเรียนจบอะไรมาเลย ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะอะไร เพราะเขาเนี่ยทำตาม step ขั้นตอนอย่างที่เราเนี่ยได้คนมีผู้มีประสบการณ์มาเขียนบอกไว้ แต่คนบางคนที่แบบคิดไม่ตกคิดอยู่นั่นน่ะนะคะ เรียนรู้เรียนเยอะฉันเดี๋ยวออกแบบเองนู่นนี่นั่น บางครั้งเขาเรียกว่าคิดจนตัวตายนะคะ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วธุรกิจนี้เนี่ยมันมีการเขียน step นะคะ แล้วก็โครงสร้างในการทำธุรกิจเนี่ยออกมาเสร็จหมดแล้วนะคะ เพียงแค่ท่านเนี่ยสละเวลาเข้ามาเรียนอย่างน้อยเนี่ยทุกๆวันเลยนะ วันละ 2 ชั่วโมงเนี่ยทุกๆวันเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเรียกว่าท่านเนี่ยจะพูดเก่งกว่านกเลย เก่งกว่าคิดได้ดีกว่าทำได้ดีกว่าเลย แต่สุดท้ายแล้วขอให้แค่มาเรียนค่ะ คนส่วนใหญ่ไม่ยอมมาเรียนรู้แล้วก็บอกว่าเรารู้แล้วนะคะ ก็เลยตกม้าตายตรงที่ว่า พอคิดว่ารู้แล้วก็เลยไม่ได้รู้ว่าที่ถูกต้องจริง ๆ มันทำยังไงทำจริง ๆ แล้วมันได้มันทำยังไงนะคะ ส่วนใหญ่ไปคิดเองเออเองก็เลยประสบความล้มเหลว แล้วก็จะมาด้วยคำพูดที่ว่า โอ๊ยเคยสมัครมาเยอะละทำมาเยอะละไอ้แบบเนี้ยมันไม่ได้จริงหรอกนะคะ แต่ส่วนถ้าท่านเป็น business partner แล้วท่านไปเจอคำแบบนี้ท่านอึ้งไหมคะ ถ้าท่านเนี่ยเพิ่งมาจอยธุรกิจกับเราได้ไม่ถึง 2-3 วันเนี่ยแล้วท่านไปเจออย่างนี้ท่านจะ เออไปเลยนะคะ ท่านก็ทำยังไงนะคะ ให้ท่านนะคะใจร่มๆนะคะ แล้วอ๋อบอกในใจ ลองถามเขาดูว่าตอนที่เขาได้ทำธุรกิจลักษณะนี้มาก่อน เขาได้ไปเรียนรู้ไหมนะคะนกต้องบอกท่านเลยให้ท่านดีใจว่าร้อยทั้งร้อยนะคะ คนที่พูดแบบนั้นมักจะบอกท่านว่าไม่ต้องไปเรียนหรอกง่ายๆเดี๋ยวพี่สอนได้แปลว่าเขาไม่ได้เรียน นี่คือคนกลุ่มแรก แล้วทำไมต้องเรียนไม่เรียนได้ไหมก็ต้องบอกว่าถ้าเราคิดดีๆนะคะ สมัยนี้เนี่ยอาจคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องมาเรียนปริญญาตรีแล้วก็ได้นะเศรษฐีระดับโลกเขาเห็นเรียนกัน แต่นกว่าการเรียนหนังสือก็ยังดีอยู่นะคะ ลองไปเรียนหนังสือเนี่ยเรียนอะไรก็ได้คอร์สอะไรก็ได้ไม่ต้องไปเรียนปริญญาก็ได้ ท่านจะหารายได้เพิ่มสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งการทำออนไลน์หรืออะไรเนี่ยท่านยังต้องไป take course เพิ่มเลย เพราะเรื่องราวดีๆนะคะครูดีๆเนี่ยเขาก็อยากจะให้กับนักเรียนที่ยินดีที่จะจ่ายเพื่อเป็นตัวแทนแห่งการเรียนรู้ว่าเฮ้ยฉันตั้งใจเรียนจริงๆนะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ขอให้เรียนขนาดเรียนกัน 6,000 7,000 ออกไปแล้วยังงงๆไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรดีเรายังยอมเรียนเลยเรียนปริญญาตรี4 ปีจบมายังไม่รู้จะไปทำงานอะไรใครให้ทำอะไรได้ 6,000 7,000 2,000 เราทำทำไมเรายอมทำล่ะคะถ้านกถามว่ามีธุรกิจหนึ่งที่เรียนแล้วแค่3 เดือนแล้วท่านลองเอาไปทำจริงๆให้เวลาไม่เกิน1 ปีท่านสามารถรับรายได้เป็นแสนและเป็นแสนตลอดชีวิตได้อย่างนี้น่าสนใจไหมคะนี่คือข้อแรกค่ะคนส่วนใหญ่ไม่รู้จริงข้อที่2ค่ะคนส่วนใหญ่ไม่ทำจริงธุรกิจนี้ต้องบอกว่ามันเป็น long term business เหมือนเราปลูกต้นยางพาราหรือต้นมะม่วงกว่าที่อะไรต้นไม้พวกนี้มันจะให้ดอกให้ผลตลอดเวลาเนี่ยนะคะท่านต้องใช้เวลาปลูกจากต้นเล็กๆเลยเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ย 3-4 ปีแล้วแต่ต้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิด 3-4 ปีแรกอ่ะมันไม่ให้ดอกให้ผลท่านไปเขย่าต้นมันไหมคะแกเร็วออกมาดูดีนะไม่นะเราไม่ทำแบบนั้นกับต้นไม้ถูกไหมคะแล้วเราก็ไม่ฆ่ามันด้วยแล้วมันเราก็ไม่เอาน้ำร้อนไปราดให้มันตายเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆทนุถนอมเขานะคะธุรกิจ Unilever Life ก็เช่นเดียวกันท่านสามารถทำสำเร็จได้นะคะเพียงแค่ขอแค่ว่านอกจากเรียนรู้แล้วเนี่ยต้องลงมือทำสมการก็คือความสำเร็จเท่ากับการลงมือทำที่มากพอและนานพออีกครั้งนะคะมันคือการลงมือทำที่มากพอนานพอนะคะหลังจากที่ท่านได้เรียนรู้วิธีการทำอย่างถูกต้องแล้วนะคะจึงจะเกิดเป็นความสำเร็จขึ้นมาได้นะคะทีนี้พอเราไปทำธุรกิจนี้เนี่ยเราอาจจะเจอใครบางคนที่รู้สึกอู้ไม่ชอบเลยแล้วก็บอกเราว่าโอ้ยไม่ต้องมาชวนพี่หรอกพี่นะเหมือนหนูเลยเรียนมานะเยอะมากเลยเข้าทุกคอร์สแล้วฟังแล้วไงจะช็อกตายเอานะคะตายแล้วฉันคิดว่าฉันน่ะเรียนมาดีแล้วนะฉันตั้งใจจะมาให้โอกาสทำไมฉันเจอแบบนี้ล่ะเขาไม่เห็นจะชอบเลยเรียนไปก็เท่านั้นแหละไม่เห็นจะได้ตังค์เลยเนี่ยพี่นะโคตรจะตั้งใจทำเลยพี่ทำจริงจังเลยนะน้องเวลาท่านเจอคนแบบนี้หายใจลึกๆใจร่มๆแล้วถามเขากลับไปว่าแล้วครับพี่สุดยอดมากเลยค่ะไม่ทราบว่าพี่ทำนานไหมคะน้องจะเรียนท่านอย่างนี้ค่ะเหมือนปลูกต้นไม้ถ้าใครคุยกับท่านนะคะไม่ได้ทำธุรกิจนี้อย่างจริงจังขีดเส้นใต้นะคะก็คือทำทุกวันนั่นแหละคำว่าอย่างจริงจังไม่ได้ตั้งใจทำทุกวันไม่ได้ตั้งใจไปเรียนรู้แล้วเขาบอกท่านว่าโอ้ยพี่ทำนานพี่ทำตั้ง3 เดือนแน่ธุรกิจบนโลกนี้นะคะรวมถึงธุรกิจใหญ่ๆเลยที่เป็นสตาร์ทอัพทั้งหลายกว่าจะตั้งหลักได้จริงๆเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใช้เวลาเป็นหลักปีนะคะ2 ปี 3 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยการร่นระยะเวลาตรงนั้นเป็นเหลือหลักปีก็ถือว่าน้อยแล้วบางคนเนี่ยให้เวลาไม่ถึงปีแล้วเลิกไปซะก่อนขอเลยนะคะทำธุรกิจนี้ ลองทำจริงสิคะ ตามที่โค้ชท่านแนะนำเนี่ยเป็นเวลาติดกันอย่างน้อย 1 ปี ถ้าท่านไม่เห็นอะไรเลย โอกาสรอท่านอยู่ค่ะ ถ้าท่านคิดว่าตรงอื่นยังมีโอกาสให้ท่านทำอะไรอีกเยอะแยะ แต่ขอให้ท่านลอง 1 ปีแล้วท่านจะได้รู้และสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า passive income 6 หลัก 7 หลักเนี่ยมันมีจริงๆนะคะ ถ้าเกิดท่านแค่เป็นคนที่ลงมือทำจริงนะคะ กลุ่มที่ 3 นะ กลุ่มนี้เยอะที่สุดในประเทศไทย และต้องบอกว่าหลายๆประเทศน้องมีโอกาสไปทำที่ฟิลิปปินส์นะคะ ที่มาเลเซียมานะคะ กลุ่มนี้เยอะที่สุดเลยก็คืออยู่ผิดบริษัทเยอะมากๆนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยนะคะเรามีองค์กรที่คอยควบคุมกำกับดูแล ธุรกิจประเภทที่เรียกว่าเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะคะ เรียกว่าสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย ที่ดูแลให้ทำธุรกิจอยู่ในจรรยาบรรณและกฎจรรยาบรรณที่ดีงาม รวมถึงนะคะมีสคบที่คอยดูแลให้ธุรกิจนี้ถูกกฎหมายอยู่ แต่กันนั้นก็จะค่ะก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดทุกอาทิตย์ปิดทุกวัน ถ้าลองจินตนาการสิคะว่าไอ้ธุรกิจประเภทเปิดทุกอาทิตย์ปิดทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนร้านกาแฟที่แบบว่าสะดุดล้มหน้าคว่ำตรงฟุตบาทเนี่ยเดี๋ยวไปโผล่อีกร้านกาแฟหนึ่งอีกแล้วนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจแบบนี้จึงมีทั้งบริษัทที่จริงและยั่งยืนได้ กับบริษัทที่ไม่จริงแล้วก็อาจจะไม่ค่อยยั่งยืน แล้วดูได้ยังไง ข้อแรกเลย บริษัทนั้นเนี่ยนะคะให้ดูเรื่องของสินค้านะคะ เรื่องของสินค้า สินค้าเป็นยังไง ต้องเป็นสินค้าที่ 1 เป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปหรือ repeatable ใช้แล้วหมดไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันล้างจานสระผมถูบ้านล้างรถแต่งหน้าทาผิว อุปโภคบริโภค ธุรกิจในอุตสาหกรรมใหญ่ๆในโลกสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเข้าอยู่ไม่กี่อุตสาหกรรมแล้วค่ะ แต่อุปโภคบริโภคนะคะ หรือการซื้อขายสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นธุรกิจที่มักจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเสมอนะคะ และบริษัทใหญ่ๆที่สุดในโลกก็ก้าวเข้ามาทำธุรกิจนี้ และหรือมีหุ้นส่วนในธุรกิจแบบนี้เสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกทำธุรกิจแบบนี้ควรจะเป็นอุปโภคบริโภค ซื้อใช้หมดไปกลับมาซื้อใหม่ได้ ถ้าเป็นสินค้าประเภทขออนุญาตนะคะ เครื่องเขย่าค้าราคาเขย่าขวัญหม้อแบบรับประกันตลอดชีวิต ชุดชั้นในตัดใส่เองบอกว่าโอ้ใส่ก็ได้ทั้งชีวิตเลย ดีไหมของคุณภาพดีแน่นอน แต่ต้องเรียนว่าใครจะเปลี่ยนสินค้าบางสินค้าบ่อยๆถูกไหมคะก็ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ดีต้องเป็นสินค้าที่เขาซื้อใช้แล้วหมดไปนะคะ แล้วก็ซื้อกินอีก สินค้าต้องเป็นแบบไหนอีก ต้องเป็นแบบเขาเรียกว่า usage ก็คือว่าเป็นการใช้ประจำวันจริงๆนะคะ สินค้าบางอย่างเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ว่าเป็นสินค้าที่ไม่ได้ใช้จริงๆ เช่นสินค้าขออนุญาตนะคะ จริงๆอย่างบางท่านพูดถึงกาแฟ กาแฟก็ดีค่ะ แต่กาแฟก็ไม่ใช่ทุกบ้านใช้จริงๆ ถูกไหมนะคะ บางคนก็กินกาแฟแต่กินร้อนกินเย็นไม่เหมือนกันอีกนะคะ ก็จะลำบากนิดนึง และสุดท้ายค่ะ ต้องเป็นสินค้าที่ needed ก็คือต้องจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่สระผมได้ไหมคะ ไม่แปรงฟันได้ไหมคะ เป็นโรคไม่กินยาหมอได้ไหมคะ ไม่ดูแลตัวเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ในธุรกิจที่ซึ่งมีสินค้าประเภทที่ใช้แล้วเนี่ยเป็นสินค้าที่ท่านต้องใช้มันมีความจำเป็นที่ต้องใช้มันจริงๆนะคะ อันนั้นคือประเภทของสินค้า ในเรื่องของสินค้ายังมีอีกส่วนหนึ่งคือต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี แม้ใครมันก็พูดว่าดีทั้งนั้นแหละ ใช่ค่ะ ธุรกิจนะคะ ใครๆมันก็พูดว่าสินค้าตัวเองดีทั้งนั้น แต่สินค้าของ Unilever Life เราเป็นสินค้าที่ออกแบบให้เหมาะกับ กายวิภาคนะคะแล้วก็ผิวของคนไทย หรือคนในแถบเอเชียเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะนะคะ Unilever เราไม่เชื่อว่าสินค้าชิ้นเดียวใช้ดีทั่วโลก เพราะฉะนั้นสูตรจึงออกแบบมาให้เหมาะกับคนย่านนี้โดยเฉพาะอาหารเสริมก็เหมาะกับกายวิภาคก็คือขนาดของตับของไตของท่านโดยเฉพาะนะคะ และที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมนะคะ แล้วก็มีการพิสูจน์วิจัยจริงในคนที่เขาเรียกว่า clinical test เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสบายใจได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนั่นคือเรื่องของสินค้าค่ะ เรื่องต่อไปคือเรื่องของแผนการตลาดค่ะ แผนการตลาดเนี่ยอย่าเอามาอวดกันประเภทว่าใครจ่ายได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ท่านต้องลองจินตนาการดูว่าแผนเนี่ยให้ท่านพิจารณาว่าดีหรือไม่ดีให้ท่านดู 2 ข้อค่ะ 1 เป็นธรรมชาติจริงหรือเปล่า เป็นธรรมชาติหรือเปล่าให้ดูยังไงคือว่าธุรกิจนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วไม่มีการมาบังคับอย่างนั้นบังคับอย่างนี้บังคับอย่างโน้นนะคะ มีลักษณะเป็นธรรมชาติ บอกต่อได้อย่างเป็นธรรมชาติ สร้างทีมได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีการบังคับขาบังคับข้าง บังคับหัวบังคับท้ายไม่มีแบบนั้นนะคะ มีการจ่ายเป็น step ก็จริง แต่ไม่มีการบังคับ สิ่งใดที่มันผิดปกตินะคะ หรือมีการบังคับ มันก็เหมือน mutant นะเคยดูดิ X-Men ไหมมันก็เกิดการกลายพันธุ์นะคะ มันก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในภายหลัง อันนั้นคือข้อแรก และ 2 คือยั่งยืนจริงไหม ถ้าเกิดว่าแผนจะยั่งยืนก็คือดูที่ไหน แน่นอนค่ะดูที่คุณภาพของสินค้า ถ้าคุณภาพของสินค้าดี นั่นแหละค่ะ จึงจะทำให้แผนการตลาดยั่งยืน แผนการตลาดที่จ่ายท่านได้เดือนละ 10 ล้าน100 ล้าน แต่สินค้าหรือบริการที่เขาให้บริการนั้น ไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าที่ดีหรือไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายหรือเปล่า และไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าที่ยั่งยืนไหม มีโอกาสค่ะ ที่มันจะไม่ยั่งยืนต่อให้แผนธุรกิจจ่ายท่าน 10 ล้าน แต่ถ้าเคลื่อนอะไรออกไปไม่ได้เลย แล้วเหลือศูนย์ก็เท่ากับ 10 ล้านคูณ0ก็แปลว่าศูนย์ค่ะ จบกันค่ะไม่ได้เงินนะ และสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของจังหวะเวลา Unilever Life ตอนนี้เป็นปีที่ 20 เหมือนเด็กวัยรุ่นที่มีทั้งกำลัง มีทั้งความรู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมา แล้วก็เต็มเปี่ยมที่จะไปข้างหน้าต่อในช่วงชีวิตที่ยังเดินหน้าต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในธุรกิจแบบนี้บางคนชอบเข้าไปทำในบริษัทที่เปิดใหม่ๆ จะได้เป็นต้นสายนะคะ ก็ต้องระวังว่าบางบริษัทเปิดใหม่ต้องดูว่าบริษัทเขามั่นคงด้วยไหมเพราะบางบริษัทเนี่ยถ้าได้เป็นต้นสายก็จริงแต่อยู่แป๊บเดียวเนี่ยปิดบริษัทไปซะแล้วนะคะ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเจ็บปวดมากๆ แต่บริษัทที่อยู่กับเราเนี่ยต้องบอกว่า Unilever Life เปิดมา 20 ปี มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาไม่ปิดไปแล้วนะคะ เขาอยู่แน่เขาอยู่นอนนะเขาอยู่เอาจริงเอาจังแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากบอกเลยก็คือ Unilever Life เนี่ยนะคะเป็นปีที่ซึ่งโอ้โหเรายังโตไปได้อีกเยอะมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือยังมีคนเยอะมากที่ยังไม่รู้ว่า Unilever Life เปิดแพลตฟอร์มให้คนมาร่วมเป็นธุรกิจได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดนว่าเอ้ยไม่เอาไม่ทำเนี่ยมันน้อย อย่างเช่นไปคุย 10 คนเนี่ยอาจจะตอบรับถึงครึ่งหนึ่งหรือถึง 60-70% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสเยอะมากๆนะคะแต่แล้วนกว่านกจะพูดสั้นซะหน่อยนะคะ นี่ยาวไปเลยฝากไว้เท่านี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอนะคะว่าทำ Unilever Life ศึกษาคนเหล่านี้ให้เข้าใจ เวลาไปเจอพวกเขาเขาอาจจะไม่ชอบ เขาอาจจะมีความคิดหรือทัศนคติที่ติดลบ เพราะว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีที่เขาเคยเจอ แต่อยากบอกทุกท่านนะคะว่าอย่าไปกังวลค่ะ เราแค่เข้าใจเขา แล้ววันนี้เขาได้เจอท่าน หรือท่านได้ดูคลิปนี้ ก็เหมือนกับท่านต่อไปจะได้เป็นทูตสันตวไมตรีที่ไปให้ความรู้ที่ถูกกับคนทั่วไป ให้เขาเนี่ยผ่อนคลายจากทัศนคติหรือประสบการณ์อันเลวร้าย แล้วมาเจอกับบริษัทที่เป็น partner ระดับโลกอย่าง Unilever ซึ่งเป็น partner ที่ดีจริงๆ ที่จะพาเขาพลิกชีวิตได้ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะว่าทำอย่างไรและเริ่มต้นอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ